วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ใน channel นะคะ คอมเมนต์ด้วยนะ เอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะ อัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์นะ ทีนี้เราลองไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวพิจิกนะคะ ในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย Six of Cups นะคะ คุณคิดถึงใครบางคน คนเก่าๆ คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆ ต่อกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ Six of Pentacles Page of Swords 5 เหรียญ และ Two of Cups นะคะออกมาตอบย้ำมาก ๆ เลยนะคะ ตอกย้ำว่าคุณน่ะคิดถึงแล้วก็ มีความรักให้กับใครคนหนึ่งมาก ๆ เลยนะคะ อาจจะเป็น energy ของคนเก่าๆนะ คนที่แบบว่า คนคนนี้เคยมีในเรื่องของความทรงจำที่ดีๆกับคุณนะคะ แล้วภาพความทรงจำมันก็ย้อนกลับมาที่คุณทั้งหมดเลย คนคนนี้อาจจะเคยเป็น คนในอดีตของคุณนะคะ คนรักเก่าหรือไม่ก็อะไร คนที่เป็นคนเก่าๆของคุณ เพื่อนเก่าในสมัยก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกถึงความเป็น energy ของคนที่แบบเหมือน มีความรักที่มอบความบริสุทธิ์ใจให้ต่อกันเนาะ คุณอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของวัยนะคะ บางทีในความสัมพันธ์นี้มันก็ เป็นในลักษณะของความเป็นกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีการคือในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเกิดปัญหาตรงที่ว่ามันมีการให้และการได้รับที่ไม่ค่อยจะเท่าเทียมกันอยู่นะ เช่น มีอยู่คนหนึ่งที่ทุ่มเทความรักให้ไปมากๆ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าเราทุ่มเทเราให้ความสนใจใส่ใจทุกอย่าง แต่เรากลับไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับมานะคะ หรือว่าเราสนใจเขาอยู่ฝ่ายเดียว แล้วเขาก็ดูท่าทางเหมือนเฉยใส่เราอะไรแบบนี้นะคะ เราก็พยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ มีความคิดถึงอะไรแบบเนี้ยนะคะ มากๆเลยนะ คิดถึงจนแบบมันเหมือนรู้สึก ทำให้เราหงอยเหงาเศร้าสร้อยนะคะ บางครั้งก็รู้สึกเหน็บหนาวที่เหมือนกับ เราทุ่มเทไปนะคะ แล้วก็ได้ความหนาวเหน็บกลับมา แต่มันเป็นความรักอะมันเป็นความรักที่คุณแบบไม่อาจจะถอนในเรื่องของความรักนี้ออกไปได้เนาะ คุณเคยคิดว่าสองคนเนี่ยรักกันนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็น energy ของความคิดถึงมากๆเลย ต่อไปนะคะ เราลองไปดู energy ของเขาเป็นอย่างไร energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้น ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Page of Wands Three of Wands Two of Pentacles Six of Cups และ Knight of Pentacles นะคะ โอเค คือ ลักษณะภายนอกเขาเนี่ยเขาดูแบบเฉยนิ่ง หรือว่าดูเหมือนไม่ได้ take action อะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็กำลังเฝ้ารอคอยใครบางคนอยู่นั่นเองนะคะ มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรอคอยความรู้สึกเก่าๆ ความหลังครั้งเก่าๆนะคะ เพราะเขาก็มีความคิดถึงคนเก่าๆในอดีตของเขาเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือ Six of Cups นั่นเองนะ เขาก็คิดเรื่องราวนะคะ ความรู้สึกที่มันเคยมีดีต่อกันมานั่นเองนะคะ มันทำให้เขารู้สึกแบบตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เหมือนกับเขาก็ยัง มี passion นะคะในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ Page of Wands นะ แต่ว่ามันอาจจะแบบดูน้อยลง มันไม่เหมือนกับเมื่อตอนสมัยก่อนนั้นที่แบบว่าเคยได้อยู่ร่วมกันมานะคะ แต่ว่ามันก็ยังหลงเหลือแหละ นะคะ มันเป็น energy ของการรอคอยการที่จะได้แบบรอการกลับมาเจอ การรอคอยกับในเรื่องของกลับมาคืนดีแบบนี้ อันนี้ก็คือ energy ของเขา ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า สถานการณ์ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ Knight of Wands นะคะ น่าจะเป็นตัวคุณที่มีความรู้สึกว่ายังมี passion กับใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะ คุณมีความรู้สึกมี passion ก็จริงอะแต่มันเหมือน อาจจะแฝงไปด้วยความรู้สึกโกรธนะคะ ความรู้สึกถึงความมีอารมณ์ร้อน ความโกรธเกรี้ยวนะคะ ว่าแบบ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ คุณอาจจะอยากทำอะไรให้มันแบบว่า ให้ได้ดั่งใจไปเลย แต่ทุกอย่างมันก็ดูช้า ทุกอย่างมันก็ดูเหมือน ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนั่นเองนะคะ ในอดีตเป็นอย่างไร คุณรู้สึกว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งมากๆ เคยอาจจะวางแผนด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตครอบครัวเนาะ หรือการแบบเคย ปฏิบัติต่อกันเหมือนคนในครอบครัวอะไรก็ตามนะคะ ดูมันช่างอบอุ่นมีความสุขมากๆเลยนะ แต่จู่ๆเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์แบบว่าเหมือนมีการมึนชาใส่กันนะคะ มีการแบบอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีไม่ถูกหูหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการตัดกันออกไปเนาะ Page of Cups เนี่ยเหมือนกับแบบ ก็พยายามอยากติดต่อนะ คุณอาจจะพยายามอยากติดต่อเขา อยากพูดคุยกับเขา ส่งข้อความไปหาเขา อะไรต่างๆนานานะ แต่มันก็เพียงทำได้เพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ มันไม่สามารถที่จะเหมือน พูดคุยอะไรกันมากมายนักนะคะ เหมือนคุณพยายามหยิบยื่นข้อเสนอนั้นไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็เหมือนกับเป็นความนิ่งเงียบ หรือไม่ก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้มีปฏิกิริยาหรือว่ามี action อะไรมากมายนะคะ มันดูเหมือนคนที่แบบ เขาต้องการมีโลกส่วนตัวนะคะต้องการมีโลกส่วนตัวหรือว่าไม่ได้พูดจาอะไร ตอบสนองมากนักนะคะ เขาก็มีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำอะไรมากมายก่ายกองนะอันนั้นก็เลยส่งผลให้คุณเนี่ยก็เลยต้องพลอยนิ่งพลอยเงียบไปด้วยก็เลยเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไปนั่นเองนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มีการ take action อะไรนะก็เหมือนต่างคนต่างหยุดนิ่งอยู่กับที่นะแล้วก็ต่างคนต่างก็พิจารณาว่าแล้วมันจะไปยังไงต่อนะคะมันยังมีในเรื่องของความ คิดถึงนะความคิดถึงแล้วก็มันแฝงไปด้วยความ มันมีความเสียใจหรือความเจ็บปวดมีในเรื่องของความผิดหวังเนาะว่าทำไมมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะเราอาจจะเคยมั่นใจมากๆว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไงก็อยู่ในกำมือเราแหละ นะคะแล้วแต่พอหลังจากที่มีการห่างเหินแยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าการที่จะได้กลับคืนมาดูมันยากเย็นซะเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นควีนดาบ นะคะเขาดูมันเฉยเย็นชาใส่คุณนะคะความจริงคุณมี energy ของความเป็นคู่อยู่นะคะคิงดาบกับควีนดาบ มีความเป็นคู่กันแต่มันดูช่างห่างไกลเหลือเกินในตอนนี้นะคะมันอยู่เหมือนกับอยู่กันคนละ part เลยอีกคนนึงก็ อยู่กับความทรงจำในอดีตนะคะแต่อีกคนนึงก็ตั้งดาบใส่ในปัจจุบันคุณอาจจะเคยมีคำพูดที่ปะคารมกันด้วยนะคะด้วยคำพูดที่อาจจะ มีความไม่เข้าใจกันนะคะหรือใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กันอะไรอย่างนี้เนาะ ความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนได้พังลงไปนะคะเป็น The Tower นะคะความสัมพันธ์ที่มันดูคลอนแคลนนะคะแล้วก็มีพังไปอย่าง ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันไม่รู้ใครเริ่มก่อนแต่ว่ามันพังไปแล้วก็พยายามที่จะกอบกู้นะคะ พยายามที่จะกอบกู้เป็น Nine of Cups เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เราเลยมาหยุดอยู่ที่พยายามที่จะกอบกู้ความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นนะคะมันก็อาจจะต้องดูกันต่อไปสำหรับในช่วงนี้คงจะเป็นช่วงของการที่จะมีการงอนง้อกันอะไรแบบนี้นะคะหรือการอยากจะหยิบยื่นถ้วยความรักอันนี้ไปให้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเคทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าความในใจของเขาเป็นอย่างไร ขอทราบความในใจของเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับ ชาวพิจิกบ้าง Your compassion always melt my heart แต่อย่างน้อยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคุณนะมีจุดที่ดีอะไรบางอย่างซึ่งเขาก็ประทับใจนะคะ เขาประทับใจในความใจดีของคุณนะคะเหมือนกับคุณมีความ อ่อนโยนหรือว่ามีเมตตาจิตต่อเขานั่นเอง You have no idea how hard it was to let you go เนี่ยมันเหมือนมีการห่างกันไปปล่อยกันไปแล้วเขาก็คิดว่า เขาฝากบอกคุณนะคะว่าคุณไม่รู้หรอกว่า มันยากแค่ไหนในการที่จะปล่อยคุณไปเนาะ I learn a lot along the way ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาอาจจะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยในการที่ได้ห่าง จากคุณไปนะคะ ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นั่นเอง You are my dream come true ในที่สุดเขาก็ได้รู้นะคะว่าคุณเนี่ยแหละคือคนในฝันของเขานะคะ คุณคือฝันที่เป็นจริงนะคะ It's not what it seems คุณอาจจะมีเรื่องราวความไม่ค่อยเข้าใจกันบางส่วน หรือเข้าใจผิดกันบางอย่างก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณเห็นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริง นะคะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดก็ได้นะคะ บางทีคุณเห็นเขานิ่งเงียบเฉยชาหรืออะไรเงี้ย บางที คุณคิดว่าเขาคงไม่รักคุณแล้วมั้งอะไรแบบนั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาบอกมานะคะ หรือว่าคุณเข้าใจผิดอะไรเขาบางเรื่องด้วย ต่อไปนะ เราจะลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์โมเมนต์สำคัญในช่วงนี้ของชาวพิจิกมีอะไรนะคะ มีคนนั่ง อยู่บนบัลลังก์แล้วก็ค่อนข้างจะเหงาเศร้านะคะ แต่ว่าก็เต็มไปด้วยอีโก้เนาะแล้วก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้ตัวคนเดียวด้วยความคิดมากนะคะ เครียด ต่างๆนานานะคะ มันมีเรื่องของความน้อยใจเสียใจนะคะว่า มีคนที่ไปให้ความสำคัญกับคนอื่นสิ่งอื่นนะคะมากกว่าตัวเองนะมันก็เลยแบบแอบน้อยใจเสียใจอยู่ข้างหลังนั่นเองได้แต่แอบดูแอบส่องมองนะคะเราก็รู้สึกว่ามันจิตใจก็หวั่นไหวกับสิ่งนั้นแต่จะให้ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดสักที The Devil ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ มันก็ยังมีความทรงจำในอดีตที่แบบว่ารู้สึกว่ายังตัดไม่ขาดกับเรื่องที่เคยแบบมีความรู้สึกดีๆร่วมกันได้เคยผูกพันกันนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะลองไปดู ลักษณะนะคะเส้นทางแห่งความรักของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะในช่วงนี้เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้นะคะ Erotic Imagination <coughs> ก็ต้องยอมรับว่า ในความรักครั้งนี้มันมีในเรื่องของ ความตื่นเต้นความวับหวามนะในเรื่องของ ความรักนะคะบวกกับ passion ต่างๆนานานะคะมันยังอยู่ในความทรงจำของคุณนั่นเองมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัดเขายากมากเลยนะคะแต่ว่ามีคนที่รู้สึกว่า รู้สึกผิดนะคะรู้สึกผิดเคยทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผิดอะนะคะแล้วมันก็แบบ ก็เสียใจนะคะบางทีก็รู้สึกผิดที่ว่าจะเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันได้พังลงไปก็ได้นะคะเพราะบางทีเนี่ยบางใช้ในเรื่องของ ความคิดหรือเหตุผลมากกว่าหัวใจนั่นเองนะคะไม่ยอมทำตามหัวใจตัวเองนะคะไปใช้แบบ เชื่อในเรื่องของตรรกะเหตุผลบ้างอะไรต่างๆนานาแล้วมันก็ทำให้ความรักนั้นพังลงไปนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของชาวพิจิก ลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร นะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Love hate relationship เนี่ยค่ะ มีทั้งรักทั้งโกรธ บางคนแบบทั้งรักทั้งเกลียดในเวลาเดียวกันเนาะ มีการทำอะไรไม่ถูกใจกันก็โกรธกันไปนะ แต่อย่าลืมว่า intense relationship มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้ง ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะ รู้สึกถึงการแบบ อย่างแรงกล้าเลยทีเดียว ความสัมพันธ์นี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ wedding นะคะ การแต่งงานที่จะมีขึ้นในอนาคตนะคะ มันก็คือแบบบอกถึงว่า โอเค ความสัมพันธ์นี้อาจจะถ้ามีการกลับมาดีลกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นคนที่แบบแต่งงานแล้วอะไรไปซะก่อนนั่นเอง ต่อไปนะคะเราลองไปดู Angel อยากจะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวพิจิกในช่วงนี้บ้างนะคะ บอกว่า express your love attraction และ calling in your soulmate นะคะโอเค บางคนอาจจะสงสัยว่าเราก็ได้แสดงออกซึ่งความรักไป มากแล้วเนี่ยมันควรจะไปต่อทำต่อหรือเปล่านะคะไพ่ก็บอกว่าโอเคทำต่อไปนะคะ แสดงออกถึงความรักนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่จะดึงดูดนะคะความรักเข้ามาได้ดีที่สุดก็คือการมีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้ได้นั่นเองนะคะ ก็อย่าไปคาดหวังกับอะไรมาก เพราะเขาบอกว่า you attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ ก็คือคุณจะต้องพยายามนะคะ สร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อน หาความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวก่อนนะคะ อย่าไป อารมณ์ฉุนเฉียว หรือก็มัวแต่เศร้าโศก เสียใจคิดถึงอ้างว้างอะไรอาวรณ์นะคะ หันมามีความสุขดีกว่า แล้วคุณก็จะดึงดูดความรักเข้ามาเองนะคะ calling in your soulmate นะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการ ใช้การอธิษฐานที่ได้ผลนะคะ การอธิษฐานถึงใครบางคนที่เป็น soulmate เข้ามาหาคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราลองไปดูข้อคิดสำหรับ ชาวพิจิกในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอข้อคิดให้กับชาวพิจิก หนึ่งใบนะคะ นั่นก็คือ don't give up เขาบอกว่าคุณอย่าเพิ่งล้มเลิกนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้กับเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่า อะไรก็ตามที่คุณตั้งใจไว้แล้วก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะ ให้คำอธิษฐานของคุณเป็นจริงได้นั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวพิจิก ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการ subscribe แชร์การคอมเมนต์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะติดต่อเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ แล้วก็ สนใจในเรื่องของการเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ การสอนอ่านไพ่หรือว่าเป็นคอร์สเยียวยาจิตใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในช่อง description นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ได้เข้ามาดูเนี่ย มีความสุขแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ